สวัสดีครับ ในขั้นตอนการออกแบบระบบ Cooling สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือการตรวจสอบการรั่วของระบบ Cooling นะครับ TopSolid มี คำสั่งที่น่าสนใจนะครับ นั่นคือ Cooling Circuit Leak นะครับ โดยเราสามารถที่จะเลื่อน Slide Bar Splash อย่างที่เห็นอยู่นะครับ เพื่อที่จะทำการตรวจสอบได้นะครับว่ามีการรั่วหรือมีการแพร่กระจายของน้ำ ที่บริเวณจุดไหนบ้างอย่างที่เห็นในคลิปนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีสีฟ้าเกิดขึ้นที่บริเวณผนังของตัวแม่พิมพ์นะครับ ก็ตัวโปรแกรม TopSolid นะครับ เราสามารถที่จะตรวจสอบได้ แล้วก็สามารถ edit แก้ไขได้ ในที่นี้เราจะใช้วิธีการ edit cooling sketch จากนั้นใช้วิธีการ include component เพื่อที่จะทำการเพิ่ม ตัวปลั๊กอุดเข้าไปนะครับ ตัวหรือจะเป็น ข้อต่อสวมเร็วนะครับ เมื่อเราเลือก component เข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะทำการ ตรวจสอบย้อนกลับอีกทีหนึ่งด้วยคำสั่ง cooling circuit leak อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่เราใส่ component เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าเราจะทำการปิดตัว cooling เข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อน slide bar ของ splash ตัวนี้ก็จะสังเกตว่า สีฟ้าจะมาหยุดอยู่ที่ตัว cooling ตัวข้อต่อสวมเร็วนะครับโอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ไปทดลองใช้งานกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ ติดตามผลงานจากทีมงาน 4D ได้นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ